สวัสดีครับอาจารย์โต๊ด
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้อยากชวนอาจารย์โต๊ดคุยเรื่องของ business plan เพราะว่าเราผ่านมาแล้วหนึ่งชุดใบนะอาจารย์โต๊ดเราควรจะตั้งต้นตั้งแต่ต้นฤดูไหมว่าปีนี้เราจะเอาผลผลิตเท่าไหร่หรือว่าต้นทุนในการผลิตควรจะกิโลสักเท่าไหร่เงี้ย
ถ้าเกิดเป็นเรื่องพูดถึงของแผนธุรกิจผมมองว่าแน่นอนครับมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลการเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเราควรจะต้องมีแผนก่อนว่าเราจะต้องมีแผนว่าเราจะทำอะไรบ้าง step การลงทุนเพื่อเป้าหมายอะไรแน่นอนครับเหมือนคนทำธุรกิจเนี่ยทุกทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่ทำธุรกิจต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเมื่อรู้เป้าหมายชัดเจนแล้ว คนที่จะทำงานก็จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง การทำสวนก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเรามีการวางแผนงานเตรียมตัวไว้ก่อนแต่ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลเราก็รู้ว่าแต่ละช่วง แต่ละชุดใบเราจะต้องทำอะไรบ้าง ทำแล้วมีระยะเวลาเท่าไหร่แล้วจะต้องเป็น step ไหนต่อประมาณนี้เลย
แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าจุดวิกฤตที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาให้ทันการอย่างเช่นว่าใบชุดแรกแมลงเข้าทำลายใบโกนอะไรเงี้ยคือถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนจะแก้เกมยังไง
ใบชุดแรกเสียมันเป็น step ของเพื่อนๆชาวสวนที่เจอกันมาตลอดเจอกันอยู่ประจำอย่างผมเนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้พ่นยาบ่อยแต่ผมจะให้ความสำคัญกับการรักษาใบคืออารมณ์ว่าถ้าเกิดว่าวันรอบเนี้ยเราพ่นยาไปแล้วพ่นยากำจัดแบบแมลงเพลี้ยจักจั่นแต่ถ้าหลังจากพ่นไป สามสี่ วันแล้วที่โคนต้นเนี่ยมันยังมีอาการใบที่มันมีแสดงอาการว่าโดนเพลี้ยจักจั่นฝอยทำลายผมจะไม่รอช้านะไม่ต้องรอว่าครบรอบเจ็ดวันสิบวันนะซ้ำเลยซ้ำให้อยู่พอมันอยู่ปุ๊บทิ้งเนี่ยจะสังเกตอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นคือคนทำสวนเนี่ยก็ต้องแบบว่าสังเกต
อันนี้พลิกมาบทบาทของคนทำสวนแล้วแต่ในบทบาทของผู้จัดการล่ะต้องมองทั้งกระบวนการให้ออกหมดเลย
ถ้าแน่นอนถ้าเกิดคือ บทบาทของผู้จัดการเนี่ยคนเป็นผู้จัดการถ้าเกิดว่ามีแผนงานที่ว่าในการทำที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะการจัดการต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้อยู่แน่นอนเรามองเรื่องของคอสของต้นทุนแล้วก็เรื่องของยาแมลงที่จะใช้จัดแบบเอาให้อยู่คือดูจังหวะพ่นให้ดีเพราะถ้าเกิดถามว่า อย่างของผมเนี่ยโอเคเราทำของเราเองถ้าเกิดเราพ่นไปแล้วเรามองว่ายังเกิดความเสียหายเนี่ยเราสามารถมาพ่นซ้ำได้แต่ถ้าเกิดในมุมมองของผู้จัดการสวนเนี่ยถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ย งานมันเยอะจะกลับมาซ้ำเนี่ยมันยากนะถ้าเกิดในมุมมองของคนเป็นผู้จัดการสวนเนี่ยมันต้องมองงานหลายอย่างเพราะว่าหนึ่งมันต้องบริหารคนบริหารเวลาทำงานแข่งกับเวลาทำงานให้ทันถ้าเกิดไปทำงานแบบซ้ำซากงานมันก็ไม่เดินหน้า ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการสวนเนี่ยเขาก็จะมองรายละเอียดที่เยอะกว่าคือหนึ่งคุมเรื่องของต้นทุนว่าเราจะใช้อะไรบ้างและยาที่จะใช้เนี่ยต้องเอาให้อยู่เพื่องานจะเดินหน้า
เราทำทุเรียนเนาะมันก็จะมีทั้งหมดประมาณสี่ขั้นตอนหลักๆหนึ่งทำชุดใบหนึ่ง สองต่อไปก็เตรียมชักนำการออกดอกหลังนั้นก็บำรุงดูแลรักษาดอกเสร็จแล้วก็ไประยะผลตรงนี้ในฐานะที่เป็นผู้จัดการสวนนี่ยุ่งยากไหมในการเข้าใจมันหรือว่าในการบริหารจัดการ
คือผมว่าอันดับแรกเลยนะต้องมาทำความเข้าใจสวนเพราะแต่ละสวนเขาเรียกว่ามันจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันไปโดยสภาพพื้นที่สภาพอากาศสภาพภูมิประเทศรวมถึงสภาพดินความพร้อมของต้นที่มันแตกต่างกันไปแน่นอนอ่ะปีแรกเนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้จัดการสวนเนี่ยนะผมเชื่อมั่นเลยว่าปีแรกอ่ะมันต้องเป็นปีของเรียนรู้และปีที่สองมันจะเริ่มลงตัว
คือแต่ละสวนก็มีบริบทของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเป็นเถ้าแก่เป็นผู้จัดการสวนต้องรู้สวนตัวเอง
ต้องเรียนรู้อ่ะปีแรกอาจจะ success เลยก็ได้แต่ก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆของสวนให้มากที่สุด สภาพอากาศแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน สภาพดินแตกต่างกันฝนตกมาดินอุ้มน้ำได้มากได้น้อยไม่เหมือนกันอย่างแปลงของผมแปลงเนี้ยที่บ้านเป็นดินลูกรังฝนตกมาดินฉ่ำแฉะแต่ถ้าเกิดแปลงที่เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆหน่อยฮะเป็นดินทรายฝนตกมายังรดน้ำได้เรายังให้ปุ๋ยได้อ่ะ มันแตกต่างกัน
เพราะนั้นเราต้องรู้แปลงเราเอง
ใช่ จะไปยึดจากแปลงครูหรือแปลงของตัวเอง ไปทำของที่อื่นทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่าเอาวิธีการไปทำได้แต่ต้องไปเรียนรู้หน้างานนะแปลงนั้นๆเพื่อให้ใช้การจัดการที่มันเหมาะสม
คราวนี้แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของผลลัพธ์ที่ต้องได้อย่างเช่นใบที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องได้ใบชุดหนึ่งสมบูรณ์ ใบที่สองก็ต้องได้ใบที่สองที่เล็กช่วงต่อมาก็ชักนำการออกดอกเนาะขึ้นใบชุดสาม
ใบชุดที่สองเล็กแล้วก็เริ่มพอใบมันคลี่ดีก็เริ่มสะสมอาหาร อ่านะครับหลักการมานะครับคือถ้าเกิดถามว่าเราทำใบมาเนี่ยสิ่งที่เราได้รับก็คือชุดใบชุดใบที่หนึ่งสำคัญอย่างที่บอกชุดใบที่หนึ่งสำคัญถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาชุดใบที่หนึ่งได้ใบมาแบบแตกพรึบมาพร้อมกันทั้งแปลงใบหนาแน่นดีแสดงว่าใบชุดที่สองที่ออกมาเนี่ยเรียกว่าเต็มต้นแล้วนะใบเต็มต้นก็เรียกว่าเตรียมพร้อมที่เราแบบสามารถสะสมอาหารได้แล้วสะสมอาหารเพื่อรองรับการออกดอกได้แล้วแต่ถ้าเกิดใบแรกไม่ดีแน่นอนก็ต้องไปหวังผลกับชุดใบที่สองและมันก็ต้องลากยาวไปถึงชุดใบที่สามรอบการทำงานมันก็จะเลื่อนออกไป
ทีนี้ความไม่แน่นอนของแผนก็คือว่าขึ้นอยู่กับฝนจะทิ้งช่วงหรือไม่ทิ้งช่วงในช่วงใบที่สองใช่ไหม
คือแค่ว่าสภาพอากาศมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และอันนั้นเราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถใช้การจัดการต่างๆเพื่อเรียนรู้เพื่อจัดการกับมันเพื่อควบคุมต้นทุน